จ้าไม่เป็นไร
<chuckles>
ป้าใกล้จะมาหรือยัง
เดี๋ยว เอฟ ซี ก็กระโดดมานะคะ
<chuckles>
แม่ดาวันนี้เงียบจัง
เจ้าแม่ไลฟ์สดขึ้นไลฟ์ยังไม่ได้
เจ้าแม่ไลฟ์สดเพิ่งขึ้น
คุณเพนจ้า
เจ้าแม่ไลฟ์สดยังขึ้นไลฟ์ไม่ได้นะคะ
มาลุ้นๆว่าจะมีเสียงไหมเนาะ
<chuckles> สวัสดีนะคะ
แบตหมดค่ะ ไฟหมดนะคะวันนี้
อืม ก็ แจ้งให้ทราบนะคะ
สวัสดีค่ะ
ตามที่
สวัสดีเอฟ
อ่าขึ้นปกนะคะ
ซี
สวัสดีค่ะ
โอ้ กว่าจะขึ้นไลฟ์ได้นะคะ แบตหมดนะคะ เอฟ ซี ต้องเติมไฟด่วนนะคะ ตอนนี้เหลืออยู่ยี่สิบ เปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวจะเอา power bank มา
ขำสวเด้ เดี๋ยวอีกวันสองวัน ยี่สิบนาทีแล้วนะคะ
สวัสดีค่ะ
ทักทายแจ้งกัน
ฮะ
ไม่แน่นะสิเจ้าเมื่อบ้านมาแล้วตะลึง
<laughs> จะพาย่า
ตะลึงก้อยกับกับป้าในบ้านเหรอ
จะพาย่าไปแบบนี้
อ๋อ
ไปดึงบ่
ไปดึงหน้า
อืม อืม
จะจำไม่ได้เลยเหร
กลับมา ใครเนาะนั่งเฝ้ามากันสองคน
อย่าชิล่ะ ย่าชิอยู่ไส งี้บ่
เออ
อันเห็นยาซี่กับป้าไทยบ้านบ่
อ้าว เขาเพิ่นไปไสน้อ จั่งซี้เนาะ
เออ
ไม่แน่นะ
ทุกคนต้องตึงตึง
เจ้าจะตะลึง
กลับมาแล้วจำไม่ได้เลยตะลึงไม่แน่นะค่อยกลับบ้านไปกลับมา
ตึงตึงตึง
อาจจะจำค่อยไม่ได้ก็มาเป็นนะ
เจ้าจะเฮ็ดหยัง เจ้าจะจ่อยลงกว่านี้บ่
<laughs> ค่อยที่ขึ้นเขา <laughs> อาจจะว่าอ๋อผีก้องไกลมาแต่ชีวิต
รถใครมา
อุ้ยรถใครมา ไม่แน่นะค่อยอาจจะสวยกว่าเดิมก็ได้นะ
อ๋อ ไป ไปเติมน้ำเติมนวลบ่
เออ
<chuckles>
<laughs>
ป้าเลาก็กินข้าวหลายอยู่เดะ เลาก็คือบ่อ้วนเนาะ
เอากับพันไก่แจ้เนาะ
เจอจอย
เดี๋ยวพันไก่แจ้
อืมเอาอีหลีใด
เปรียบใส่ป้าเลากินข้าวกับข้อยหั้น ข้อยว่าป้าเลากินข้าวเบิดหลายกว่าข้อยอีก
อันพันไก่แจ้กับพันไก่ตีให้อาหารเท่ากัน
ย่าตำเสร็จแล้ว
ไปส่งให้แล้ว
ไก่แจ้มันยังตัวเล็กเหมือนเดิม
ส่งให้แล้วค่ะ
อืม แม่นความ
ไปส่งแล้วก็เดินมาแล้วค่ะ
ไก่ตีมันก็สูงใหญ่ คือกันกับง่วง
อ้าว ก็บ่แม่นหยังข้อยสังเกตเบิ่งเนาะ
คนเดียวอยู่คนเดียว
ไปกินข้าวจั่งซี้สั่ง
อืม
อยากอยู่คนเดียว
มานี่ข้าวเหนียวถุงอะ
อืม
เลากินเบิด
แม่น
ข้อยยังกินบ่เบิดเลย
เอาเห็นบอกข้าวถุงที่ห่อห่อน่ะ เห็นแม่นค่อยกินซ้าแต่บางเธอค่อยก็กินมีเมิดได้
บ่
อืม บางเธอก็กินเมิดดันให้มันเมิดบางเธอก็มีเมิด
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
แต่ว่ามันกินช้าสวัสดีค่ะ มีเสียงไหมคะ
<clears throat>
โอ้สวัสดีค่ะคุณนาคนภาสวัสดียามแรงค่ะน้องดาสวัสดีค่ะ
ฮ้วย จั่งใดน้อสองพี่น้องน่ะ
คุณนาคนภาเราจะพลังบวกนาคนภานะคะ คุณยงทองมารอกินข้าวด้วยกันค่ะ
ไลฟ์ ยี่สิบนาทีนะคะ
นู่นค่ะ
เดี๋ยวปูลงแล้วเนาะแจ้งให้เอฟซีทราบ
แม่ครัว แม่ครัวกำลังโน่นโน่นโน่นย่างกุ้งอยู่ค่ะ ทั้งย่างกุ้งทั้ง
โอเค ทักทายนะคะเดี๋ยวรอนะคะ
เผาปลานะคะ
หมิวย่างกุ้งเสร็จนะคะ
รอ
อ่ะ
ปิ้งย่างกุ้งย่าง
ปุ๊ วัวพันธุ์
อาบน้ำก่อนนะจ้า
กับวัวกี้ ให้มันกินหญ้าทั้งวันเต็มวันเท่ากัน
ย่าเหงาเลยเนาะเด็กๆไม่อยู่ ย่าก็เลยเหงาเลยนะ
อา
เห็นไหมวัวพันธุ์มันโตไหม
เด็กๆไม่อยู่
มันโตผูกพันเนาะ
เด็กๆไม่อยู่แล้วก็
มันก็ใหญ่
เออ
เดี๋ยว
ไง
นั่นแหละ
ก็อาจจะลงไลฟ์แล้วนะ
วัวกี้มันก็เต็มแค่นั้นแหละกินทั้งวันมันก็เต็มซ้ำนั้น
แป๊บ แป๊บแป๊บ
อืม
สวัสดีค่ะเป็นอย่างไรเนาะหายเงียบ
<chuckles>
สังเกตเบื้องกอหน่อไม้เด้อ
ไปเลย
กอหน่อไม้กอใดลำใหญ่ๆลูกหนอมันก็ใหญ่ กอใดลำน้อยลูกมันก็น้อยกอใดเป็นหนลูกมันก็เป็นหน <laughs> มันก็พันไหนก็พันนั้น
ให้ได้เราเปรียบเทียบ สุดยอด เยี่ยม เลิศนักเรียนข้อย
เอ้าก่อนไปหาหน่อไม้เนาะเข้าป่าเนาะ <laughs> เข้าป่าเนาะมะแต่ทำไม
นักเรียนข้อยสุดยอด
เวลาสอนไม่จำสักทีวะ
<chuckles>
คุณเทียนจันทร์สวัสดีค่ะ
ยอด
เวลาสอนทำไมไม่รู้จักจำ มีเสียงค่ะโอ้ขอบคุณค่ะคุณนาคนภา
สุกแล้วทุกคนแนวมาเอามาโชว์ดิหมิว
โอ้โหมาแล้วมาแล้วโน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 
ถือมาโชว์หน่อยถือมาโชว์หน่อย
วันนี้
เร็ว
สวัสดี
สว
ถือมาโชว์
นะคะพี่
สบายเลยนะ
หน่อย
ปุ้ยสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคุณขี้กลัว
คะมีแม่ครัวคนใหม่นะคะ
สวัสดีค่ะพี่ปุ้ยไม่ได้ไลฟ์สดเลยเนาะ
อืมรอกินอย่างเดียว
เอาเอาเอาแต่ปลา เอาแต่ปลาเด้อให้นะเอาครึ่งหนึ่ง
มันสุกหรือยัง
ขอบคุณนะคะคุณนาคนภาคุณสุวรรณติดด่านครับ
มาเบิ่งแม่ มาเนี่ย มาทางเนี้ย มาทางหลัง มาทางหลัง
อืมดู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  ดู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 
ย่อ
แป๊บนึงนะ
ไหน
ดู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 กุ้ง
เอาปูย
กุ้งนะไม่เอาสองหนุ่มไม่กินกุ้งเอาแต่
ว้า
สองหนุ่ม
ปลา
เอาไม่กินบ่โอเค
ไม่กินกุ้งแล้ว
เป็นยังไงถือค้างไว้
น้องหนุ่มเขาบอกว่ากิน
เราลุยคนเดียวคนเดียว
มัน ไขมัน
เว้ย
โอ้
สวด้วย
สูง
อู้ ไม่ได้วะ
โห โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกดก่อน
ไขมันสูง
อยู่นิ่งๆ อยู่นิ่งๆ
เออค่อยเปลี่ยนไปว่ะ
อยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆ อยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆดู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 
<laughs> จักสิถ่าย จักสิไลดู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 
โอ้ ย
หนึ่งสองสาม
โอ้โห
โอ้ นี่นะครับบางหน้าหนูเหรอ
เอาไปทำปก
ทำไปทำมาปุ๊บทำไง
อ่ะของเราของเรา
ระวังนะ
ของเรา
เฮ้ย เออกล้องประดาหรือกล้องประดา
มาจ้า เอา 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 ไอ้ด้านนี้
เอาเขาจะเอาอะไรใส่กุ้งอ่ะ
นี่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 
เอาเขาไปเอา
เนี่ยตอนเย็นกินอย่างเงี้ย
จานอันนี้มา เอาถ้วยพลาสติกมา
ข้าวจี่เนี่ยเยอะนะเนี่ย แต่ตอนนี้ก็ไม่ได้กินแล้วอิ่มแล้ว
แล้วมันเอาไป
อ่ะ
อ๋อนะประดาอันนี้แล้วอ่ะ
มาจ้า
เบิร์ดระบาดท่านนะประดา
อืม
อืมไปเอาน้ำมานะ
นั่นไงแก้วน้ำแม่
มัวแต่ลงคลิประวังโดนแย่งหัวปลานะมันเขาก็ชอบกิน
ขวดน้ำอ่ะ
ไม่มีใครไม่มีใครแย่งเขารู้อยู่ว่าป้าชอบย่าชอบหัวปลา
นะ อืม อืม
ไม่มีใครแย่งหรอก ไอ้ทำหน้าปกไม่ได้อันนั้นหรอก
อย่างแบบนี้ปล่อยไม่ได้ต้องทำหน้าปก
อืมก็เลย
เป็นไงล่ะ
ทำให้มันลืมเห็นใครมันลืมว่าเออเราทำหน้าปก
เป็นไงล่ะ
แล้วหญิงเด็กหญิงดาด้าก็จะส่งงานครูแล้วนะคะ
เด็ก
ส่ง
ตั้ง
หญิงพงสุดาไปแล้ว
เด็กหญิงพุทธดากำลังทำการบ้านอยู่เลย
มาแล้วมันนี้ ตั้งชื่อว่านั่นเลยว่า
เด็กหญิงอะไรนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เด็ก
ขอบคุณผู้ใหญ่
คืนนี้
หญิง
ใจดีเลี้ยงอีกแล้ววะ
เดี๋ยวเดี๋ยวคืนนี้ ไม่ทำไม่ทำแล้วนะปก
จะรับบ่
เด็กหญิงดาด้าทำการบ้านถึงไหนแล้วเนาะ
ไม่รู้เขา
โอ้
ทำทีไรก็ไม่เสร็จสักทีทำทีไรก็ไม่เสร็จสักที
สองสาวเข้าครัว สองสาวเข้าครัว
เดี๋ยววันนี้แก้ตัวใหม่
สุดพิเศษเนี่ย
สองสาวเข้าครัว
จะต้องได้ส่งกันบ้านให้กับคุณครู
สุดพิเศษเมนูนี้
สุดพิเศษ เมนูนี้
ใครจัดให้
ใครจัดให้
ใครจัดให้เมนูนี้
อืม
ใส่แว่นตาพันยางผัดลุกหุ่นลุก
อื้อหือย่าจะใส่เป็นเอียงฮะ
แม่ตามันเองแล้วย่าได้เต่ง
ตัวนี้
มันเลยเบล
ทำ
อืม
ทำขาใหม่
โอ้
ต้องไปทำขาใหม่บ่
กินหลายๆ
ไปซ่อมท็อป
โห
คนน่าอร่อยอืมเด็ก
เจริญท็อปซ่อมฟรี
เขาซ่อมให้บ่
ตาโต
ให้เอฟ
ถ้าเจ้าเคยทำแว่น
ซี
เดี๋ยวจะลอง
จากท็อปเจริญอ่ะ
เดี๋ยวเราจะลองชิมน้ำจิ้ม
กินเผื่อเอฟซี
อืม
เราดูว่ามันแซ่บไหม
ก็ว่าจะไปตัดกับป้าดาว่าซื้อหนึ่งแถมหนึ่งเลยยังไม่ไปอยู่นี่
แต่ไอ้มิวบอกว่าไม่เผ็ด
ไปไปตัดแว่นบ่
ก็ค่อยกินแซ่บเนาะ
เอาก็ทันทีได้ฮอนเร็วแท้
เออจะว่าไปตัดอีหนึ่งแถมหนึ่งว่าเราไปตัดน้ำเดียว
เออฮ้อนแล้ววันนี้ ฮ้อนนะผม
เดี๋ยวโทรศัพท์ก่อน
ฮ้อนทั้งนอก ไฟมันแห้งเหรอ
แต่เราไปโทรศัพท์ก่อนบ่
เออ ไปทีละอย่าง
อหย่างแม่โอ้เขา
นั่งทั้งพี่
มากัน
ไม่บัง
อุตส่าห์หยับเถอะ
เออพอจับเจ้าก็อยู่ตรงนี้
แล้วเอากล้องมาวางไว้ตัวเองก็หลบหลืบหลังเขา
ไม่ไม่อยากหลบเลย
มานะไม่ทันหัวนะ
ไม่เอาครับละ
ไม่มีใครกินหรอกย่า
หัวกุ้งให้ให้หมิวจองเราเราจะ
เราจะกินตัวกุ้ง
เราจะกินตัวกุ้งหมิวจองหัว
ได้เลยกำลังหาคนกินพอดี
ส่วนหัวปลาก็
ไม่ต้องไม่ต้องของค่อยมันพอดีแล้ว
พอดีแล้วเนาะอ่ะ
เจ้าจัดการของเจ้า
มันไม่เห็นปุ๊ไงก็เลยต้อง
แม่ทำอะไรน้องแมว
ทำดีๆก่อนเออมันจะได้เห็นกันทุกคนโอ้สุดยอดมาก เอฟ ซี ไหม
เอาขนมจีนมาใส่เป็น
ตุ้มโฮมตุ้มโฮม
เมี่ยงปลาโล
ตุ้มโฮม ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดี เลี้ยงอีกแล้ว
อืมเขาจะถึงตัวคุณครู ก็เป็นงา
งานที่เราพักกันละ
งาเยอะครับ
อืม
ขม
พักกันละ
พักก็ขมนะ
ก็ขมค่ะ
มันหอน
เหรอ
พวกเนี้ยพักมันพักมันยืดก็ซื้อมา
แม่ไม่ไลฟ์สดเหรอ
เออ
ไล่แล้วลงแล้ว
บักเขียวๆคนนี้ก็ไม่ซื้อหญ้าซื้อผักโอ้ต้นรีบ
อืม
ผักซาบ้านอยากซื้อซอย
แค่
เอาไหม
ยาย
จิ้มแจ่วก็แซ่บแล้ว
สองยายเขามาขายแล้วซื้อซอยล่าเสีย
เหมือนกัน
นั่นแหละแค่จิ้ม